ตอนที่เก้า ภัยร้าย ด้านทรงพลทิ้งตัวนั่งลงบนเก้าอี้เมื่อเข้ามาในบ้านหลังหนึ่งของตนเอง จากนั้นพยักหน้าให้ลูกน้องนำพาตัวของเฉลยไปขังไว้ในห้อง พลางฮัมเพลงอย่างสบายใจเพื่อเฝ้ารอเวลา อยากจะเห็นนักว่าอริศัตรูจะทรมานสักเท่าไหร่ เมื่อเห็นคนรักของมันอยู่ในกำมือเขา สะใจจริงโว้ย ทรงพลไม่เคยรู้สึกสบายใจเท่าวันนี้มาก่อน เมื่อได้สบโอกาสเล่นงานศัตรูหมายเลขหนึ่ง พยายามโค่นล้มที่มาตลอดแต่อีกฝ่ายระวังตัวเป็นอย่างดี รวมถึงอยากได้เหล่าคนงานมาเป็นลูกค้าเพิ่ม รับรองว่าต้องมีรายได้มากกว่าเก่า อีกไม่นานเสี้ยนหนามต้องไม่หลงเหลือ แล้วกำชับให้ลูกน้องออกไปยืนเฝ้าอยู่ด้านหน้าบ้าน และห้ามให้ทุกคนแตะต้องเหยื่อ รอให้ถึงเวลาอันสมควรเสียก่อน รับรองว่าทุกคนต้องได้เชยชม ที่อุตส่าห์เสียแรงแอบเข้าไปในไร่ข้าวโพด มึงมันไม่มีพรรคพวกอย่างกูก็ต้องแพ้อยู่วันยังค่ำเพราะหนึ่งในลูกค้าของเขาอยู่ในไร่ข้างทีบ ฉะนั้นจึงมีหูตากว้างไกล และให้ความร่วมมือในการแอบเข้าไปลักพาตัวของโชติกา แลกกับเม็ดยาไม่เท่าไร ในตาวาวโรดราวกับปีศาจร้าย รวมถึงหยิ่งผยองเป็นที่สุด เชื่อว่าอำนาจเงินสามารถบันดาลได้ทุกสิ่งอย่าง ฝ่ายคนที่ทรงพลคิดว่าจะเอาชนะได้ กำลังก้าวเท้าลงจากรถเพื่อไปสมทบกับบุคคลบางกลุ่ม ในตอนนี้มีรอยยิ้มผุดขึ้นบ้างแล้ว พนมมือขึ้นไหว้อย่างเคารพ จากนั้นส่งสายตาขอบคุณกนิษฐาอีกรอบ ถ้าไม่ได้เจ้าหล่อนเขาคงแย่ ก่อนจะก้าวเท้าขึ้นรถอีกหนแล้วตรงไปยังบางสถานที่ รอผมนะคุณโซ่ผมกำลังไปช่วยคุณแล้ว หญิงสาวซึ่งถูกจับตัวมานั้นวงหน้าซีเซียว สายตากวาดมองรอบๆอย่างหวาดกลัว ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินไปมาอยู่หน้าห้อง สองมือนั้นถูกมัดด้วยเชือก ลำคอค่อยๆชะเง้อออกไปมองนอกหน้าต่างที่เป็นไม้ มองหาทางรอดของตัวเอง แต่ดูเหมือนว่าความหวังจะริบหรี่หัวใจเฝ้าคิดถึงเพียงชายที่รัก โซอยากกลับไปหาคุณ โซอยากไปบอกรักคุณดังๆอีกสักหน น้ำตาค่อยๆหยดแม่อีกรอบ หวั่นใจเหลือเกินว่าตนจะไม่รอดพ้น และภาวนาขอให้ชายหนุ่มปลอดภัย รวมถึงนึกห่วงบิดาและมารดา ความกลัวโถมเข้าใจอย่างหนัก แต่ไม่ถึงสิบนาทีต่อมาเธอกลับได้ยินบางเสียงที่พานให้ดีใจพร้อมต้องเงี่ยหูฟังให้ชัดเจน เสียงตำรวจเฮ้ยตำรวจมา มีเสียงโวกเวกอยู่ด้านหน้าบ้านทำให้คนเป็นนายต้องกระเด้งตัวขึ้นจากเก้าอี้ ไม่ต้องกลัวพวกพวกกูทั้งนั้น ทรงพลยังวางหน้าเรียบเฉยไม่ได้มีทีท่าหวาดกลัว เท้าขยับเพื่อมองลอดหน้าต่างออกไป เห็นรถตำรวจกำลังจอดอยู่หน้าบ้าน พลางชี้นิ้วไปยังลูกน้องคนหนึ่ง มึงออกไปบอกว่าที่นี่เป็นของกู ทรงพลมีท่าทางสบายๆเพราะว่าตนใช้อำนาจของเงินที่มีปิดปากให้วางเฉยต่อหน้าที่ พร้อมดึงมาเป็นคนของตนหลายคน แต่ก็มีพวกที่ตรงฉินอยู่จำนวนหนึ่งผ่านให้หงุดหงิดไม่น้อย ทว่าเพียงดึงสายตามองไปด้านนอกอีกหน หัวคิ้วต้องขมวดพร้อมกับรอยยิ้มที่เหือดหาย ไอ้ที่มันมาได้ยังไง คำถามเกิดขึ้นในใจทันทีแล้วถอยห่างจากหน้าต่างมาเล็กน้อย เราจะทำยังไงดีครับ ฝ่ายลูกน้องที่เห็นเข้ามีท่าทางกลัวทันที เมื่อพวกเขาจับดวงใจของอีกฝ่ายมา บวกกับเป็นพวกมือใหม่เพิ่งจะมาทำงานแบบนี้เป็นครั้งแรก ไม่เห็นต้องกลัวอะไรพวกกูทั้งหมด มึงเอาอีนั่นไปซ่อนด้านหลังบ้านก่อน ส่วนพวกมึงสองคนตามกูมา แม้จะประหลาดใจแต่ก็ไม่ได้เกรงกลัวแล้วปรับสีหน้าให้เป็นปกติ และคงต้องออกไปต้อนรับด้วยตัวเองซะแล้ว จากนั้นกระตุกยิ้มร้ายรวมถึงเชื่อสนิทใจว่าไม่มีผู้ใดมาโค่นล้มเขาได้ สองเท้าก้าวไปด้านนอกขณะที่ลูกน้องคนหนึ่งไปลากโชติกาออกจากห้อง จี้ปืนที่เอวเพื่อบังคับไม่ให้หญิงสาวส่งเสียงขอความช่วยเหลือ สวัสดีครับ นิ้วพนมขึ้นไหว้เพียงรอยยิ้มค่อยๆหุบลงเพราะว่าในตอนนี้ไม่มีพรรคพวกของตนอยู่เลย แล้วหันไปมองศัตรูหมายเลขหนึ่ง อึดใจเดียวต้องเสหน้าไปมองชายที่กล่าวเสียงเข้ม ปล่อยตัวผู้หญิงที่คุณจับออกมาแล้วมอบตัวซะ บุรุษที่มีท่าทางน่าเกรงขามขยับตัวไปใกล้แล้วเอ่ยบอกโครงหน้าเรียบเฉย ทว่าแฝงด้วยอำนาจ สายตาพินิจชายเบื้องหน้าและตนได้รับคำสั่งให้เข้ามาจัดการกับอำนาจมืดให้สิ้นซาก โดยกำลังเข้ามารับตำแหน่งใหญ่ พอจะโค่นล้มพวกที่กระทำความผิดได้ มอบตัว ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ ทรงพลไหวไหล อดแปลกใจไม่ได้เมื่อเห็นบุรุษผู้หนึ่งที่ไม่คุ้นหน้า อยู่ในชุดของเจ้าหน้าที่พนักงานผู้รักษากฎหมาย แล้วนึกกลัวขึ้นมานิดๆหรือจะเกิดเรื่องที่ตนไม่รู้ มีคนใหม่เข้ามาในพื้นที่อย่างนั้นหรือ แถมยังเห็นนายตำรวจที่ตรงฉินซึ่งเพื่อนของทีพยืนอยู่ด้วย แต่เรามีหลักฐานว่าคุณจับตัวผู้หญิงมา ชายผู้นั้นยังมีท่าทางสงบนิ่ง ต่างจากคนด้านหลังเริ่มทนไม่ไหวเปล่งเสียงห้วนผ่านลำคอ แต่ไม่ได้รุกเข้าไปเผชิญหน้าเกรงว่าอาจจะส่งผลร้าย ปล่อยคนของกู หน้าของทีบร้อนเผาด้วยไฟแค้นแล้วชะเง้อคอมองไปรอบๆหวังว่าจะพบเห็นร่างระหง ทว่าก็ไม่เห็นแม้แต่เงา ผ่านให้ใจเต้นระรัวแล้วเริ่มชักจะหมดความอดทน โดยมีมิ่งยืนอยู่ด้านหลัง ส่วนกนิษฐาเฝ้ารออยู่ในรถเพื่อความปลอดภัย ผมว่าคุณน่าจะโทรไปหาที่สถานีดูก่อน เลือกจะไม่ตอบคำถามของศัตรูแล้วหันไปกล่าวกับบุรุษแปลกหน้า เชื่อว่าถ้าอีกฝ่ายได้ลองต่อสายโทรศัพท์ต้องยอมล่าถอย แต่ไม่ถึงนาทีดวงหน้ากลับซีดเผือดราวกับตกใจไม่น้อย ตอนนี้ไม่มีใครสามารถช่วยคุณได้แล้วเพราะทุกคนที่ละเลยหน้าที่โดนพักงานและกำลังถูกดำเนินคดี จากน้ำเสียงทรงอำนาจและท่าทางจริงจัง ทำให้ทรงพลชะงักตัวพร้อมนิ่งเงียบไปเกือบนาที สมองกำลังขบคิดว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร มีความสงสัยอยู่เต็มอก และรับรู้ได้ว่าตนเองอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก พลางหันสายตาไปมองจ้องอริศัตรูอย่างนึกแค้น มือกำเป็นหมัดอยากจะซัดอาวุธออกไป แต่ตนกำลังตกเป็นรอง ถ้าคิดว่าข้างในบ้านมีก็เชิญเข้าไปด้านในครับผมบริสุทธิ์ใจ ในสถานการณ์ตอนนี้จะแข็งขืนไม่ได้แล้ว ก่อนจะประดับยิ้มราวกับเป็นผู้บริสุทธิ์ พร้อมขยับตัวหลีกทางให้ทุกคนเข้าไปในบ้าน และแน่นอนว่าทีมนั้นทลาตัวเข้าไปเป็นคนแรก โซ่ เจ้าของไร่ข้าวโพดส่งเสียงเรียกหาทันที สองเท้ากระโจนเข้าไปไม่รีรอคำอนุญาต ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินตามไวๆไปด้านใน ขณะที่ทรงพลค่อยๆก้าวเท้าตามเข้าไป เพียงสายตากวาดมองไปอีกด้าน จากนั้นก็ผ่อนฝีเท้าปล่อยให้คนที่ต้องการเข้าไป ในจังหวะจะก้าวผ่านประตูไปถึงด้านในก็ได้ทำบางอย่าง นั่นก็คือผลักคนที่สืบเท้าตามมาให้ล้มลง พร้อมทั้งวิ่งหนีทันที เพราะรู้แล้วว่าอำนาจของตนอาจจะลดลง ส่วนลูกน้องเองก็หนีแตกกระเจิงไม่ต่างกัน หากจะจับใครสักคนมาเป็นตัวประกันคงทำไม่ได้แน่ ในเมื่อคนที่รายล้อมมีแต่ชายร่างกำยำ นั่นมันจะหนีแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่งส่งเสียงบอกสองเท้าก้าวเพื่อตามไปทันทีเพียงแต่ที่ไม่ได้สนใจเพราะกำลังปรารถนาจะพบหน้าของคนรัก โซ่ เจ้าของไร่ข้าวโพดซอยเท้าเข้าไปหาตามห้องต่างๆ จากวงหน้าที่มีรอยยิ้มค่อยๆเลือนหาย เพราะตอนนี้ทั้งสองห้องไม่พบสาวเจ้า แข้งขาแทบจะอ่อนแรงหรือว่าเขาจะมาผิดที่ บางทีห้องสุดท้ายด้านหลังอาจจะพบ แต่ทว่าก็มีเสียงดังขึ้นดับความหวังที่ทำให้เขาแทบเซล้มลง ในบ้านไม่มีผู้หญิงครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งทำการบุกค้นรายงานต่อหัวหน้า ให้คนของเราค้นให้ทั่ว เชื่อว่าทรงพลต้องจับผู้หญิงมาไว้ที่นี่เพราะคำบอกกล่าวของเจ้านายไม่น่าผิดเพี้ยน ก่อนเห็นชายตัวโตหน้าซีดลง ส่วนเรื่องคนร้ายที่หนีไปไม่ได้เพิกเฉย แต่เพราะมีอีกแผนสำรองไว้คิดว่าอย่างไรก็ต้องมีการหลบหนี บวกกับมีมือดีรอคอยอยู่ไม่มีทางรอดพ้น ฝ่ายเจ้าของร่างบอบบางที่ทุกคนเฝ้าตามหานั้นกำลังเดินตัวสั่นจากการถูกปืนจี้ที่เอว อยากจะส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือแต่กลับไม่กล้า ขณะเดินห่างออกมาเรื่อยๆ โดยบริเวณด้านหลังนั้นรกร้างคล้ายกับป่า ทว่าเธอก็จับอากัปกิริยาของชายที่กำลังคุมตัวตนเองได้ อีกฝ่ายมีท่าทางหวาดกลัว คอยหันซ้ายแลขวาอยู่ตลอด บางทีเธออาจจะฉวยบางจังหวะวิ่งหนี ส่วนทรงพลก็กำลังซอยเท้าสุดฤทธิ์ต้องการไปให้พ้น ก่อนมีเสียงกัมปนาทดังขึ้น ทรงพลชักอาวุธออกมาเพื่อยิงสกัดเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งกำลังวิ่งไล่มา สายตากวาดมองหาลูกน้องแต่ไม่พบว่ามีใครวิ่งตามตนมาเลย เสียงสาดกระสุนออกจากรังเพลิงอีกรอบ แล้วรีบวิ่งไปตามถนน ไม่สามารถวิ่งไปยังรถเพื่อหลบหนีได้ เมื่อมันอยู่ด้านหน้าและเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเฝ้าอยู่ โถ่โว้ยทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้กับกู คนคิดร้ายสะบัดลั่นพร้อมพยายามรีบวิ่งไป ขณะเดียวกันก็ต้องคอยหลบกระสุนปืน กระนั้นไม่นานสองเท้ากลับต้องช้าลง ยามพบว่ามีชายสองคน กำลังยืนดักรออยู่ แต่ไม่แน่ใจเลยว่าเป็นมิตรหรือว่าศัตรูจึงกระชับปืนมันโดยมีทางเลือกไม่มากนัก ไม่ถอยหลังก็เดินหน้ามีแค่สองทาง จากนั้นจึงเลือกวิ่งไปด้านหน้า อย่างน้อยชายสองคนนั้นอาจจะไม่ใช่ตำรวจ แต่ดวงตาต้องขยายกว้างเมื่ออีกฝ่ายชักปืนออกมาแล้วเล็งมาทางตน หยุดแล้ววางปืนซะ เสียงที่ส่งมาทรงอำนาจและน่าเกรงขาม ชิบหาย หน้าของทรงพลมีความตกใจ เห็นท่าทางและน้ำเสียงรับรู้ได้ทันทีว่า บุคคลทั้งสองไม่พ้นเป็นผู้รักษากฎหมาย แต่อย่างไรก็จะไม่ยอมโดนจับติดคุกเพราะไม่มีวันพ้นโทษ จึงยกมือขึ้นหมายจะสาดกระสุนปืนใส่ บางทีอาจจะรอดก็เป็นได้ จากนั้นก็มีเสียงดังขึ้น แต่เพียงแค่หนึ่งครั้ง ดวงตาของชายคนหนึ่งก็ขยายกว้างด้วยความเจ็บ แล้วค่อยๆมองต้นขาของตนเอง พลางทรุดร่างลง แต่ยังไม่ยินยอมยกปืนขึ้นอีก ทว่าไม่ทันไรปืนกลับกระเด้งหลุดมือ เมื่อมีคนเตะให้มันพ้นมือจากทางด้านหลัง คุณถูกจับแล้ว ชั่วครู่ก็มีเสียงดุดันทรงอำนาจดังขึ้น ทรงพลถึงกับเจ็บใจยามถูกจับกุม ลำตัวพยายามสะบัดแต่ก็ไม่เป็นผล แถมยังเจ็บบริเวณขาอีกด้วย ปล่อยกู กูไม่ผิด ปล่อยสิวะ ทรงพลสะบัดตัวอย่างแรง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตนเองกำลังจะสิ้นอำนาจ ส่งเสียงคำรามลั่นอย่างโมโห เพราะรับรู้ว่าหนทางรอดพ้นกฎหมายเริ่มยากขึ้น โดยไม่รู้ว่าทำไมคนของตนจึงไม่ได้แจ้งข่าวว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง หน้าค่อยๆซีดลงไร้สีเลือด ก่อนถูกใส่กุญแจมือ โดยมีชายสองคนยืนคุมอยู่ ส่วนในด้านโชติกายังสืบเท้าเดินต่อไปเรื่อยๆ ขณะเฝ้ามองคนที่คุมตัว ซึ่งหันซ้ายแลขวา คล้ายกับกำลังมองหาพรรคพวก หัวใจเต้นระรัว ล่วงรู้ว่าขืนไปไกลกว่านี้ หล่อนอาจจะมีภัยมากยิ่งกว่าเดิม ลมหายใจถี่ยิบและระอุร้อน บางทีเธอต้องทำอะไรสักอย่าง แล้วสูดอากาศเข้าปอด เป็นอย่างไรก็เป็นกัน แล้วตะเบงออกไปสุดเสียง ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย เธอฉวยจังหวะที่ชายร่างโตหันหลังไปมอง เปล่งเสียงผ่านลำคอ แต่เพียงเสี้ยวนาทีก็โดนตวาด แล้วกดปืนที่เอวมากกว่าเดิม หุบปาก อยากตายหรือไง ถึงกับตกใจ ทำให้เผลอตะเบงเสียงดัง ความกลัวมากขึ้นไปใหญ่ แถมยังได้ยินเสียงปืน ผ่านให้มือไม้สั่น ทว่ากลับมีสิ่งที่ทำให้ต้องเบิกตากว้าง นั่นเสียงโซ่ มีเสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามา ผ่านทำให้หน้าเลิกลัก ต่างจากฝ่ายหญิงที่แย้มยิ้มอย่างดีใจ ภาวนาขอให้ใครสักคนได้ยินเสียง และสวรรค์ก็ไม่ได้ใจร้าย จากนั้นสมองก็นึกบางอย่างขึ้นมา ไม่แน่ใจว่าจะลองทำดูดีหรือไม่ แต่มีเวลาให้คิดไม่มาก จึงใช้หางตามองและฉวยจังหวะหนึ่ง โอ้ย หญิงสาวทำใจกล้า หันหลังไปผลักคนคุมตัวเธอให้ล้มลง ทั้งที่กลัวว่าปืนจะลั่นใส่ เพียงคิดว่าผู้ชายคนนั้นคงไม่กล้า เมื่อเห็นอาการหวาดกลัว จากนั้นรีบซอยเท้าเพื่อวิ่งหนีทันที โดยเลือกวิ่งกลับไปยังเส้นทางเดิม เพราะมั่นใจว่าต้องมีคนตามมาหาแน่ เฮ้ย ชายที่ไม่ทันได้ระวังตัวตกใจเป็นอย่างมากแล้วรีบกระเด้งตัวขึ้น อาจด้วยความเป็นมือใหม่ทำให้ใจกล้ากล้ากลัวกลัวหวาดระแวงไปหมด เท้ายังยืนนิ่งเพราะตัดสินใจไม่ถูก จะวิ่งหนีไปหรือจะตามจับเหยื่อ ก่อนตัดสินใจพลิกตัวหนีเอาตัวรอด ด้านฝ่ายหญิงนั้นวงหน้าค่อยๆแย้มยิ้มเพราะกำลังเห็นคนคนหนึ่ง ใครคนนั้นที่เธอปรารถนา คุณทีพ เสียงสั่นๆร้องเรียกขณะบุรุษตัวโตกำลังร้อนใจ สองเท้าวิ่งตามหาร่างระหงไปทั่ว รู้สึกคล้ายมวลอากาศลดน้อยลง และรู้สึกมากยิ่งกว่าเดิม ว่าเขายังรักโชติกาอยู่ และมากขึ้นกว่าเก่า ความโกรธหายออกจากทรวงจนไม่หลงเหลือ จากนั้นหันมองตามเสียงคุ้นหู โซ่ ราวกับมีน้ำฝนจากฟากฟ้าหล่นลงมาชโลมใจที่กำลังแห้งกร้าน ในตาวาวาพร้อมกับออกฝีเท้าก้าวไปด้านหน้า ก้อนเนื้อภายในอกจะเต้นโครมคราม ภาวนาขออย่าให้มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นราวในหนัง หรือว่าในละครที่คนใดคนหนึ่งมักได้รับบาดเจ็บ ด้านหญิงสาววิ่งสุดแรงเกิดเพื่อจะทลาตัวเข้าสู่อกกว้าง ปรารถนาจะได้ซุกซบให้คลายความกลัว ไม่นึกฝันว่าจะเจอกับเหตุการณ์ร้าย คุณทีพ โชติกาครางเสียงสั่นเมื่อใกล้ที่จะได้เข้าสู่วงแขนของชายหนุ่ม ทีพเองยิ้มค่อยๆกว้างขึ้น ก่อนดึงร่างระหงเข้ามาสวมกอด หัวใจของชายหนุ่มเต้นรัวๆ ความรู้สึกรักค่อยๆปะทุออกมาราวกับโลกทั้งโลกสว่างไสวขึ้นหลังเจอกับพายุฝน ไม่เป็นไรแล้วนะคนดี ชายหนุ่มปลอบแล้วกอดรัดแนบแน่นราวกับยกภูเขาออกจากอก เมื่อได้สาวเจ้าคืนกลับมาโดยไร้ริ้วรอย อธิบายไม่ถูกเลยว่าดีใจขนาดไหน มือยังโอบไว้ไม่ยอมคลาย หลังน้ำเสียงอ่อนโยนโชติกาปลดปล่อยน้ำตาและเสียงร้องไห้ทันที เธอรู้สึกปลอดภัยเมื่อได้อยู่ในอ้อมกอดของชายอันเป็นที่รัก ไม่ต้องกลัวนะคุณโซ่ ไม่มีใครทำอะไรคุณได้อีกแล้ว เจ้าของไร่ข้าวโพดกระซิบบอกพร้อมกับจูบบนเรือนผมนุ่มสลวยเบาๆ ขณะที่สายตาหันไปมองลูกน้องของทรงพลที่ถูกจับกุมตัว ไม่มีทางหนีพ้นไปได้ พลันช้อนร่างระหงขึ้นและอุ้มพาเดินออกไปด้านนอก ตรงไปยังรถของตนที่จอดอยู่ มือนุ่มซึ่งคล้องคอทีบกอดเขาแน่นกว่าเดิม เมื่อกำลังผ่านหน้าของผู้ชายหน้าขยะแขยง โชคดีที่อีกฝ่ายไม่ได้แตะต้องตัวเธอเพราะอยากจะรอชายหนุ่มให้มาเสียก่อน แล้วก็ได้ยินเสียงไล่หลังมา กูไม่ปล่อยมึงไว้แน่ไอ้ทีบ เจ้าของไร่ข้าวโพดไม่ตอบแค่แสยะยิ้ม เชื่อได้ว่าทรงพลไม่มีทางหลุดพ้นกฎหมายไปได้ และส่งยิ้มให้คนที่คอยอยู่เคียงข้างกัน ขอบคุณมากนะครับ คุณนิด ถ้าไม่ได้อีกฝ่ายเขาคงแย่ แล้วอมยิ้มอย่างสื่อความหมาย ส่วนโชติกาต้องหลบตาลงต่ำ ในเมื่อเธออยู่ในอ้อมกอดผู้ชายของคนอื่น พร้อมกับรู้สึกเจ็บแปลบๆพิลึก ความดีใจค่อยๆจางหาย จนทำท่าจะขยับตัวออกจากวงแขน ทีบจึงต้องปั้นหน้ายักษ์ ผมจะพาโซ่ไปโรงพยาบาล ถึงตามร่างกายจะไม่พบบาดแผล แต่อยากให้ตรวจดูให้ชัดเจน ก่อนกนิษฐาจะหลีกทางให้ และเดินเข้าไปหาบุรุษที่นำทีมจัดการกับเรื่องทั้งหมด ท่าทางที่พูดคุยกันมีความสนิทสนม รถกระบะค่อยๆเคลื่อนตัวสู่ท้องถนน โดยมีมิ่งอาสาขับให้ ทีบและหญิงสาวอยู่เบาะหลัง ฝ่ามือใหญ่คอยตระกองกอดไม่ยอมปล่อย กลัวเหลือเกินว่าคนตัวเล็กต้องจากไปแบบไร้ลมหายใจ โชคดีที่หญิงสาวไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ นอกจากรอยช้ำจากการต่อสู้ดิ้นรน ตอนถูกจับตัวเท่านั้น ชายหนุ่มจึงสั่งให้มิ่งตรงกลับบ้านทันที ทำไมกอดโซ่แน่นจัง โชติกาถามเสียงแผ่ว ถึงแม้จะมาอยู่ในห้องนอนแล้ว ทีบก็ยังไม่ยอมปล่อย ผมกลัวคุณจะเป็นอะไรไป ชายหนุ่มบอกอย่างตรงไปตรงมา แล้วคลายวงแขนเล็กน้อย เพื่อจดจ้องดวงหน้าหวาน อยากให้รู้ว่าเป็นห่วงใจแทบขาด ห่วงโซ่แล้วไล่โซ่ทำไมคะ หญิงสาวถามคล้ายกับว่าเกิดความน้อยใจ ทีบกำลังทำให้เธองุนงงในความรู้สึก ที่นี่ไม่เหมาะกับคุณ มีคนจ้องจะทำร้ายคุณ แล้วจะให้ผมนิ่งเฉยหรือไง ในเมื่อฝ่ายนั้นก็มีอำนาจ น้ำเสียงที่ใช้เข้มข้น ไม่ปรารถนาจะให้คนตัวเล็กต้องมาเสี่ยงอันตรายอีก ก่อนเลื่อนมือไปจับพวงแก้มเบาๆอย่างทนุถนอม แต่ก็มีหลายอย่างที่ค้างคาใจ แล้วที่ไหนถึงจะเหมาะคะ เอาอะไรมาเป็นกฎเกณฑ์ แต่ไม่ต้องห่วง โซรู้ว่ายังไงก็ต้องไป เพราะคุณกับคุณนิดกำลังจะแต่งงานกัน โชติกาสวนกลับทันที แต่ก็ชะงักเล็กน้อยเมื่อได้ฟังเหตุผล กระนั้นหน้าก็เจือนลง เมื่อนึกได้ว่าอกกว้าง ไม่ใช่ของเธออีกต่อไปแล้ว ก่อนดันให้ทีบห่างออกไป เจ้าของไร่ข้าวโพดยินยอมแต่โดยดี เขากำลังตัดสินใจไม่ได้ บวกกับสับสนไปหมด ในตอนนี้อยากจะให้คนที่เพิ่งเผชิญกับเหตุการณ์ร้ายมาได้หลับสักตื่น คุณโซ่ นอนพักสักหน่อยเถอะ แล้วเราค่อยมาคุยกันอีกรอบ ถึงเวลาที่เขาต้องเปิดอกคุย รวมถึงอยากรู้เรื่องราวในอดีต อะไรจริงอะไรเท็จกันแน่ เพียงแต่หัวใจก็ยังไม่วายกลัว ไม่อยากมองมารดาในมุมไม่ดีแล้วฟื้นประดับยิ้ม จากนั้นถอยตัวออกจากห้องมาด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ที่ไม่ได้ไปไหนไกลคอยเฝ้าดูแลโชติกาอยู่หน้าห้อง แม้คลายความกังวลในเรื่องความปลอดภัยไปได้บ้าง นับจากนี้เชื่อว่าที่นี่ต้องสดใสมากกว่าเก่า เมื่อกำลังจะมีคนฝีมือดีและตรงฉินเข้ามาดูแล รวมถึงอาจจะได้เป็นเพื่อนบ้านคนสำคัญด้วย ด้านหญิงสาวค่อยๆทิ้งตัวลงนอน หัวใจรู้สึกครึ่งครึ่งกลางๆ จะดีใจก็ไม่สุด จะเสียใจมากก็ไม่ใช่ เรื่องราวของเธอและชายหนุ่มมีข้อเท็จจริงซ่อนอยู่ ก่อนปิดเปลือกตาลง เพราะอาจจะเป็นคืนสุดท้ายที่ได้อยู่ที่นี่ เธอจะทนอยู่ได้อย่างไร ทั้งที่อีกไม่นานกนิษฐาและทีพจะแต่งงานกัน ทว่าก็เคลือบแคลงว่าจะจริงหรือไม่ แต่เมื่อได้ยินมากับหูคงไม่ผิด จากนั้นต้องปิดตาลงนอนเพราะรู้สึกเหนื่อยล้า ถึงหัวใจจะยังมีอาการปวดร้าว ขณะที่ทีพนั่งถอนหายใจทิ้งอย่างครุ่นคิด เสื้อผ้ากับโทรศัพท์ของคุณโซ่ครับ ไม่ถึงสิบนาทีก็มีเสียงให้ทีพหันมองและพยักหน้า จากนั้นยื่นมือไปรับเสื้อผ้าของหญิงสาว มีคนโทรเข้ามาหาคุณโซ่หลายรอบแล้วครับ แต่ผมไม่กล้ารับ มิ่งรายงานแล้วค่อยๆถอยห่างออกไป ทีพต้องพินิจมองเจ้าเครื่องมือสื่อสาร เพราะว่าไม่ถึงนาทีก็ดังขึ้นอีกรอบ รายชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอทำให้ชายหนุ่มแย้มยิ้มด้วยความคิดถึง พร้อมกับตัดสินใจกดรับ สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่ น้ำเสียงของคนตัวโตมีความดีใจผสมอยู่ หวนคิดถึงอดีตที่เคยได้นั่งหัวเราะด้วยกัน เป็นครอบครัวที่มีความสุข บิดามารดาของโชติกาก็ต้อนรับตนเป็นอย่างดี และรักตนเสมือนลูก ทีบเหรอลูก ทิพอาภาจำชื่อคนรักของบุตรสาวได้อย่างแม่นยำ แล้วคลี่ยิ้มคิดถึง ไม่เคยนึกโกรธเคืองแต่อย่างใด ครับ ชายหนุ่มขานรับแล้วเอ่ย พอดีโซ่หลับอยู่ ผมเลยรับแทน ไม่อยากให้ทิพอาภา มารดาของหญิงสาวต้องเป็นกังวล ทว่าไม่ถึงนาทีกลับได้ยินประโยคที่ทำให้แคลงใจ ดีกับน้องแล้วเหรอลูก แสดงว่าน้องเล่าความจริงให้ฟังแล้วใช่ไหม หัวใจคนเป็นแม่เริ่มชื้นขึ้น เพราะอยากให้ลูกได้สมหวังเสียที ความจริงอะไรครับ โซยังไม่ได้เล่าให้ผมฟังเลย หัวใจถึงกับเต้นแรง ความจริงอย่างนั้นหรือ โชติกาไม่เคยบอกเล่าใดๆเลย นอกจากขอกลับเข้ามาในชีวิต หัวคิ้วขมวดและเขาปรารถนาจะได้ฟัง ผมอยากรู้ครับคุณแม่ บางทีสิ่งเหล่านั้นอาจจะช่วยปลดล็อกความรู้สึกก็เป็นได้ ฝ่ายทิพย์อาภาหนักใจทันทีไม่คิดว่าบุตรสาวจะยังไม่ได้บอกกล่าวแล้วเกิดความลังเลใจ กระนั้นอย่างไรทีพก็สมควรได้รับรู้ความจริง แม่ไม่รู้ว่าทีพจะเชื่อคำพูดของแม่ไหม แต่แม่ไม่เคยโกหก ตัดสินใจที่จะบอกกล่าวและปล่อยให้เรื่องราวเป็นไปตามบทบาทที่สมควร โดยเหตุที่บุตรสาวตัดสินใจหวนกลับไปเพราะทราบข่าวจากเพื่อนว่า ชายหนุ่มล้มละลายและเหลือตัวคนเดียว จากนั้นจึงค่อยๆเล่าความจริงผ่านปาก น้ำเสียงเศร้าลงนิดหน่อยแต่ไม่ได้ถือโทษ พยายามมองในมุมที่ตนนั้นก็เป็นมารดาเช่นกัน นึกสงสารแต่เพียงลูกสาวเท่านั้น ด้านทีพโครงหน้าค่อยๆซีดสลดและตกใจ แทบไม่อยากเชื่อ สมองเกิดอาการตื้อทึบไปฉับพลัน แต่รู้ว่ามารดาของโชติกาไม่เคยพูดปด แถมยังเอ็นดูตนเองเป็นอย่างมาก ทว่าก็มีสิ่งที่ทำให้เขาต้องเชื่ออย่างสนิทใจ เมื่ออีกฝ่ายได้ส่งภาพบางอย่างมาให้ดู ขอบคุณมากครับที่ช่วยบอกเรื่องนี้ รู้สึกประหนึ่งยกภูเขาออกจากอก ทว่าก็กลับรู้สึกหนักอึ้งในความจริงที่ล่วงรู้ โครงหน้ามีความเศร้าปะปน เรื่องทั้งหมดถ้าจะมีคนผิดคงจะเป็นเขาเองกระมังที่ไม่เคยรับรู้อะไรเลย แถมยังกล่าวโทษโชติกาไปสารพัด จนอยากจะยกมือกำหมัดซัดหน้าของตนเองสักสองสามหน ที่ปิดเปลือกตาลงอย่างทบทวนทุกอย่าง แล้วหัวใจก็บอกหนึ่งสิ่งที่ทำให้สองเท้าก้าวกลับเข้าห้องทันที แถมยังเดินขึ้นเตียงไปคร่อมร่างระหง โชติกาซึ่งงัวเงียตื่นทำตาโตพร้อมตกใจไม่น้อย